สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญหลวงปู่หงส์มาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญปี ห้าหก รุ่นมหาสิทธิโชคนะครับ ปี ห้าหก มีตอกเลขด้านหลังนะครับ อืม ผมมีแบ่งปันอยู่นะครับ ใครอยากเช่าหาวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์รุ่นนี้สร้าง สามหมื่น องค์นะครับ ตอกเลข สร้าง สามหมื่น องค์นะครับ เจริญพรก็มีนะครับ พี่ๆ เจริญพร เจริญพรปี ห้าหก นะครับเนี่ย ของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยใครสนใจก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เจริญพรก็มีนะครับ ใครอยากเช่าหาวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์ทัก ไอ ดี ไลน์ ได้ เอ็ม ดับเบิล อี หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ เอ็ม ดับเบิล อี หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ มหาสิทธิโชคก็พอมีแบ่งปันนะครับ เป็นปี ห้าหก นี่เลี่ยมกรอบเลทพร้อมห้อยก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยก็อย่าลืมครับ ใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด เอ็ม ดับเบิล อี หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ดับเบิล อี หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ทันนะครับ แท้ทันหลวงปู่ โอเคครับผม